ขออนุญาตครับพี่
ครับผมเอาเลยเอาเลยครับผม
ได้เลยครับโอ้โหพระเยอะมากเลยครับ อันนี้ให้เลือกเลยใช่ไหมครับพี่
ครับมีเรื่องอะไรครับผมมีหลายอย่างหลายจังหวัดครับ
โอ้ อันนี้เป็นแผงพระข้าง <laughs> อีกแล้วครับไม่ได้มา เคยมาถ่ายพี่เขาแล้วนานมากแล้วนะครับวันนี้เอ้าเดินผ่านมาเจออีกแล้วครับนี่ครับนี่เหมือนกับพี่เขาบอกว่ามีของเข้าใหม่ นะฮะ อันนี้เป็นแหวนนะครับเนี่ยลองมาดูสิ โอ้สมเด็จวัดระฆัง เกศชัยโยเกศชัยโยองค์นี้เท่าไหร่ครับเนี่ยกี่ล้านครับ
โอ้เอาหลักพันพอครับผม
อ๋อหลักพัน
ไม่แพงหลักพันพอไม่เอาแพงไม่เอาแพงครับ
หลักแสนหลักล้านไม่ขายขายหลักพัน
ไม่ขายครับหลักพันครับ
แต่ตอนหลักพันนี่ต่อเท่าไหร่ก็โดนใช่ไหม
ครับต่ออะไรโดน
อ๋อต่อเท่าไหร่ก็โดนนะ
กลับมาไม่แพงแล้วขายราคากันเองครับโอ้
แล้วงี้เท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
นี่แหละหลักพันเหมือนกันครับพันต้นๆอ่ะ
ไอผมพูดตลับไม่ใช่พระครับ
อ๋อถ้าตลับก็เอาไป300
<laughs> โอ้ตลับโอ้ตลับสวยครับ เกศชัยโยนะครับ แผงพระนะครับข้างทางนี่ท่านอย่าประมาทนะบางทีเขาเรียกว่ามีของดีบางคนชอบมองข้ามนะครับ อันนี้ดีเลยครับอันนี้น่าจะเป็นเจ้าคุณนอมครับเนี่ย ผมอยู่หน้าซอยวังปานนะครับตรงข้ามกับวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการนี่แหละครับ ตอนเย็นนะครับตอนเย็นมีมาทุกวันหรือเปล่าครับ
ครับผมถ้าฝนไม่ตกมาทุกวันแล้วครับ
ถ้าฝนไม่ตกมีทุกวันนะครับตอนเย็นนะครับอยู่ตรงข้ามกับ วิทยาลัยเทคนิคนี่แหละครับสมุทรปราการนะครับตอนเย็นนะครับมาได้ทุกวันนะครับประมาณ บ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงเย็นอย่างเงี้ยครับ โอ้ นี่พระโอ้เยอะมันเยอะเหมือนกันนี่ชุดใหม่หมดเลยฮะ จริงๆผมเคยมาถ่ายพี่เขาแล้วครับครั้งหนึ่งแต่นานแล้วตอนนั้นมาตอนเช้าครับหลายเดือนนะครับ วันนี้ก็ผ่านมาแวะมาดูนะครับเหมือนมาดูว่ามีอะไรใหม่ๆครับใหม่หมดเลยฮะ
เช้าจะออกมา7 6 โมงถึงก่อนเที่ยงครับ เย็นก็จะมา4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็น
เอ๊ะนี่หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะฮะคุ้นๆนะหลวงพ่อ คุ้นๆ ท้าวเวสสุวรรณ ส่วนใหญ่เป็นสมเด็จนะฮะ เดี๋ยวดูหลวงพ่อเงินครับ โอ้โห
สวยๆครับสวยๆ ราคาไม่แพง
ดูดีนะสวยสวยเนี่ยครับ โอ้สวย อันนี้เท่าไหร่พี่แบบเนี้ยอันนี้ ทรงแบบเนี้ย พ่อเงินแบบเนี้ย
ตีไว้5,000ของเนี้ย
5,000
ครับ ต่อรองกันได้
อันนี้ที่วัดหนองหมาเน่าใช่ป่ะพี่ใช่ไหมวัดมาไฟใช่ไหมป่ามาไฟใช่ป่ะ
เรียกวัดแล้วผม นี่มาไฟมา
มาไฟสวย5,000โอ้พี่นี่พ่อเงินเยอะจริงๆนี่ก็พ่อเงิน
ครับ ชอบครับเพราะเงินชื่อแกดีครับ
โอ้ยเพียบ เพียบ โอ้ พี่น้องเอ้ยมาดูเอาเลยพ่อเงินเนี่ยเอาใครดูแบบ สายพ่อเงินเนี่ยชำนาญเนี่ย ผมเนี่ยยอมรับเลยพระหล่อนี่ไม่มีความชำนาญนะครับ นี่ครับโอ้ยดูดีดูดีครับ สวยทุกองค์เลยนะเนี่ย ไม่รู้วัดแต่ดีสวยครับสวย อันนี้เต่า นี่เท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
เก่าตีละ5,000อย่างไงครับผม
เต่านี่องค์ละ
เก่านะครับเก่าตัวนี้เก่าเขาเล่นกันหลายครั้งอยู่
เต่าองค์ละ 5,000องค์ละ5,000เลยเหรอฮะ
ครับ
โอ้นี่ราคาประมาทไม่ได้นะครับนี่ฮะอย่า ชอบต่อรองได้นะพี่เนาะ เอาพ่อเงินนี้เท่าไหร่พี่นี่อาจารย์ชุ่มหรือเปล่าครับ
น่าจะใช่นะครับ
นี่มีชอช้าง
กะทิเนี่ยหลักพันอยู่แล้วครับหลายพันอยู่
อันนี้หลักพัน
กลางๆครับ หลักพันกลาง
เปิดไว้เท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
ๆผมก็เปิดไว้สัก6,000แล้วผม
อันนี้เปิดไว้6,000
ครับ ต่อรองได้ครับผม
อย่างนี้ต่อรองเลย100ก็ไม่โดน
ไม่โดนนะครับหลักร้อยไม่โดนหลักร้อยไม่โดน
100 ไม่โดนหลักร้อยไม่โดนอ๋อ
พระเก็บมาหลายสิบปีแล้วครับไม่ได้
อันนี้ที่ไหนครับเนี่ยฮะ
อ๋อสังกระจายที่ไหนไม่รู้ครับจำไม่ได้แล้วครับนานแล้วสวยสวยครับ
สวยดีนะพี่เนาะเนื้อสวยเนื้อสวย
ซื้อไว้300นานแล้วครับ
โอ้พ่อเงินนี่โอ้เป็นตับดีจริงๆครับ มี นี่พ่อทวดนะครับอันนี้พ่อทวด ไม่แน่ใจปีนะเป็นกระไหลทอครับกระลาจันทิมเตรียมเก่ามา ด้านบนจะเป็นลูก เพียบเลย อันนี้พร้อมสร้อยพี่เนาะ
ครับ
นี่พ่อทวด นี่พ่อเงิน อันนี้ พ่อเงินปี15เหรอครับพี่นี่
ครับผม1415ครับ
เท่าไหร่พี่อย่างนี้ครับ
ได้มายังไม่รู้จะตีเท่าไหร่เลยครับ
แม่มีข้างทางจริงครับมีบางทีอาจจะมีเสียงมอไซค์นะครับ <chuckles> ขับผ่านมา โอ้โหเยอะเยอะเยอะมากเลยครับโอ้โหหน้าพระ ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวข้างๆนี่มีอีกแผงหนึ่งนะครับนี่ฮะโอ้โห แผงนี้นี่สไตล์ผ้ากล่อง ยกถุงนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ยกถุงเหรอ
กี่ร้อย
เอาไป300
300ยกถุงครับมาได้เลยนี่ กันเองครับ พี่มาทุกวันเหมือนกัน
ทุกวันครับ
ทุกวันตอนเย็นใช่ไหมฮะโอ้โห สัก4 โมงเย็นเนาะกำลังดีนะ4 โมงเย็นหน้าซอยวังปลา
ให้ดูคดมะพร้าวเนี่ย
โคตรอะไรนะครับ
คดมะพร้าว
เฮ้ยพี่โอ้โหสุดยอดเลยฮะ คดมะพร้าวเหรอครับ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
2,500ครับ
โอ้โห เอาเรื่องนะเห็นอย่างนี้นะ2,500ใครไม่เคยเห็นครับผมก็ไม่เคยเห็นครับอย่างเงี้ย
เป็นมะพร้าวทุกอย่าง
โอ้2,500โอ้ กองอันนี้จะเป็นสไตล์พระกล่องนะครับ
อ่าวัดเอิบวัดซุ้มกระต่าย
วัดกระต่าย
อันนี้วัดบ้านจานครับ
นี่ดีกว่า สมเด็จที่ไหนพี่เนี่ย
ไม่
ไม่รู้
ไม่รู้ที่ครับ พวกนี้เป็นพระเหมาบ้านๆมา
อันนี้ก็ไม่รู้ที่
ไม่รู้ที่ครับ
ใครรู้นี่มาได้เลยเนาะพี่เนาะ ชอบเลยมารู้แต่ราคาใช่ไหมครับไม่รู้ที่แต่รู้ราคา
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้วัดหนองกระบอก ขุนแผนขุนพายวัดหนองกระบอก
โอ้ เยอะเหมือนกันครับนี่ก็เยอะเหมือนกันเจ้านี้ก็เยอะนะมี สองเจ้านะเพราะปกติมี วันนี้เสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับพอดีอุปกรณ์จะไม่ครบนะครับ มาผมก็ มาก็ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆมาดูเลยนะครับว่า แหมแผงพระนี่แหละครับข้างทางนี่แหละบางทีเผื่อเจอของดีของเด็ดนะฮะ บางทีผมก็ดูแบบ ไม่ขาดดูไม่เป็นนะครับบางอันหลายหลายหลวงพ่อนะครับพี่ๆเห็น ชอบสนใจก็วิ่งมาดูเองได้เลยนะครับ โอ้นี่ก็สวย เอ๊ะนี่หลวงพ่ออะไรพี่เนี่ยคุ้นๆเนี่ย
อันนี้เหรออันนี้หลวงพ่อเกษมครับ
เกษมไหม ปีอะไรพี่
กิ่งอวโลติเกศวร
โอ้โหเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ปี3กว่า
แพงไหม
อันนี้ไม่แพงครับ
เท่าไหร่
เป๋าติดมาอันนี้300
อันนี้300นะครับพ่อเกษมนะไม่แพงไม่แพงครับ กำลังแรงนะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นยุคปี1กว่าแพงปีพ่อเกษม
อ่าใช่ครับ
นี่บาทนี่ แต่ว่าสมเด็จนี่มีทุกเจ้าจริงทุก แต่ผมชอบที่สุดเลยยกถุง300นี่ต่อรองได้อีกนะเนี่ย <laughs> ใครจะเอาไปออกตัวต่อพี่ก็มีอันนี้ก็ใช่ใช่ไหมฮะใครจะมาเหมาก็ได้เลยนะพี่นะ อันนี้หลวงพ่ออะไรพี่เนี่ย
นี่เหมาเท่าไหร่เนี่ย ฮะ บอกเขาไปเท่าไหร่เนี่ย
วิญญาณวัฒน์
มาดูกันเลยนะ
มาเลยครับ
พระลือ
อันนี้ พระลือเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
300เท่ากันครับ
300เห็นไหมครับโอ้ราคาบอกเลยว่าบางปันแบ่งปันบางเบา
มาขนมเลย
ครับ
อันนี้หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่
นี่เหรอ
ใช่ครับ
เท่าไหร่อย่างงี้กี่ร้อย
เท่ากัน
300เห็นไหมฮะ
อ่าครับ
ขนมกรุบเขาเรียกขนมกรุบ โอ้
อันนั้นไม่รู้ปี
อันนี้ไม่รู้ปีอันนี้แล้วแต่ชอบอ่ะ
มันเป็นทองแดงครับ
ไอ้นี่ดีครับพี่หน้าพระโอเคเลยพี่โอ้หน้าพระ
อันนี้เป็นหินพระธาตุเขา300ยอด
นี่ครับทั้งพอดีวันนี้มีมา2เจ้านะครับแล้วก็หน้าพระดีดีทั้ง2ที่เลยครับพี่ ใครเพียงแต่ว่าบางทีผมก็ดูไม่เป็นนะใครเห็นใครชอบ นี่ผมว่าไม่ผิดหวังเลยนะสายพระเครื่องสายที่แบบเนี่ยพระแผงเนี่ยครับแผงจรเนี่ย โอ้ นี่ โอ้สมเด็จนี่นะฮะ โอ้ยหัวแหวนก็เพียบเลย ครับเมื่อกี้ก็ วันนี้มีอยู่แค่2แผงนะครับหน้าพระโอเคเลยทั้งคู่นะเพียงแต่ว่าพระหลากหลายแล้วผมบางหลวงพ่อผมก็ ดูไม่เป็นนะครับก็เลยไม่ยังไม่แน่ใจว่าองค์ไหนแบบว่าแบบมันจะเข้าตาเราเดี๋ยวต้องขอเวลานิดนึงครับบางทีมันต้องนั่งส่องนะครับ ใครชอบนะครับมาได้เลยครับอยู่ปากซอยบางปลาครับมาตอนเย็นนะครับประมาณสักบ่าย 3บ่าย 4 โมงเย็นเนี่ยมีทุกวันนะครับ ท่านพี่ เพื่อนๆนะครับท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ HappyBangpu นะครับเดี๋ยวผมไปนั่งส่องพระต่อครับผมสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ